เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเนื้อผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านสวยๆเดิมๆอันนี้เป็น Honda ครับ Honda City ปี ศูนย์ห้า นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเล่มพร้อมโอนครับ กับราคาถูกๆ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์เช่นเคยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รถก็สภาพดีเดิมโรงงานพร้อมใช้ต่อได้เลย เล่มเอกสารครบ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีราคาถูกและเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ภายในสมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเบาะหนังเกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ หน้าปัดเลนไมล์ใช้ได้ครบ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วยครับ เล่มครบ เล่มพร้อมโอนครับ เอาไปจัดได้ สี่หมื่น นะครับ ไปจัดไฟแนนซ์ได้ สี่หมื่น พิกัดดูรถอยู่ลำปาง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ